ติดขัดอยู่ใช่ไหมคะฟังทางนี้นะคะวันนี้ไม่มาบอกเคล็ดลับดีๆเนาะอีกหนึ่งเคล็ดลับที่คนสามารถทำได้ที่บ้านเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆง่ายๆนะคะ คือเคล็ดลับนี้เป็นต่อจากเคล็ดลับจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งนะถ้าวันนี้ทำ16 ดอกกลางแจ้งแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นเลยให้เอาเคล็ดลับนี้ไปค่ะคือการสวดมนต์ค่ะแล้วสวดมนต์สวดบทไหนคะทุกคนถามมาบ่อยมากนะว่ามีค่ะที่ไม่บอกว่าให้สวดมนต์ต้องสวดบทไหนคะวันนี้มีแนะนำเนาะสวดคือสวดปกติเลยสวดทำวัดเย็นหรือสวดทำวัดเช้าได้หมดนะคะเอาที่รู้สึกว่าฉันสวดแล้วมันไม่ต้องแบบทรมานจนเกินไปมันไม่ใช่แบบเอ้ยเขาบอกว่าบทสวดนี้สวดแล้วรวยฉันจะสวดอะไรเงี้ยแต่ว่าข้างในเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะสวดอะค่ะก็บทนี้เขาเรียกว่า บทล้างกรรมต้องขอเท้าความก่อนว่ามีบัตรได้บทสวดเนี้ยมาน่าจะประมาณ90 วันที่ผ่านมาเนาะได้มาแล้วก็เลยลองเอามาสวด เพราะว่าเอาจริงว่าเพิ่งเคยเห็นค่ะว่ามันมีบทสวดนี้อยู่เนาะแต่ถ้าใครเคยสวดแล้วมันดีก็สวดต่อไปยิ่งขึ้นไปนะคะการเป็นบทสวดคาถาล้างกรรมเนี่ย เป็นของหลวงพ่อปาน อันนี้คือที่รู้มาเนาะการสวดพระคาถาล้างกรรมต้องสวดคู่กับบทกรวดน้ำก็คือสัพเพสัตตานั่นแหละค่ะก็คือกรวดน้ำ หยาดน้ำให้เจ้ากรรมและนายเวรเนาะตอนแรกที่อ่านเนี่ยก็แบบอันนี้น่าสนแฮะก็เลยลองสวดดูสวดแล้วก็รู้สึกดีขึ้นค่ะรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่าไอสิ่งที่มันดูติดขัดอ่ะมันรู้สึกเบาบางลงมันรู้สึกไม่หนักหนาจนเกินไปไม่คือก่อนหน้านี้เรื่องของการสวดมนต์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนสวดทุกวันนะเมื่อก่อน สวดแค่วันพระวันโกนแล้วก็วันเกิดตัวเอง วันเกิดตัวเองนี่ก็คือตามวันนะคะใครเกิดวันจันทร์ก็สวดวันจันทร์อะไรอย่างนี้เนาะแต่ตอนนี้ที่ปฏิบัติมาได้แบบ90 วันสิ่งที่ทำเลยสวดทุกวันค่ะสวดก่อนนอนสวดตอนเช้าก็สวด แล้วก็กินมังเดือนละ9 ถึง 14 วัน แล้วก็ทำบุญทุกเดือน ทำบุญทุกๆเดือนและใน1ปีทำบุญครั้งใหญ่1ครั้งเหมือนปีนี้ปี65ที่เริ่มทำก็คือ ถวายองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะเป็นการร่วมบุญบอกต่อบุญด้วยกันอย่างนี้ดีกว่าอันนี้คือเป็นการตั้งปณิธานในชีวิตของตัวเอง ว่าฉันจะทำแบบนี้และในหนึ่งเคล็ดลับที่มาบอกลูกค้าวันนี้ก็คือเรื่องพระคาถาล้างกรรมถ้ารู้สึกติดขัดให้ลองเพิ่มพระคาถานี้ไปมีพระไหนคะพระคาถาอะไรคะนี่เลยค่ะ ถ้าเห็นคลิปนี้บทสวดนี้จะอยู่ด้านบนนะคะเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้เนาะหรือใครลองไป search ใน Google ก็ได้เนาะถ้าใครยังไม่ได้ลองสวดให้ลองสวดพระคาถานี้นะคะคือ key ของคาถานี้ช่วยในเรื่องของให้กรรมเขาเบาบางลงแต่บอกได้ว่ากรรมไม่สามารถล้างได้นะกรรมคือผลจากเกิดจากที่เรากระทำถ้าเราทำดีเท่ากับสิ่งดีๆค่ะแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ดีมันก็คือผลการกระทำทั้งหมดแล้ววันนี้ในสิ่งที่เจอขอให้ทุกคนรู้เลยว่ามันเกิดจากเราเป็นคนกระทำทั้งหมดเลยไม่ต้องไปโทษสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นบอกก่อน มีเป็นหนึ่งคนที่ตอนนี้คือฝึกเรียนรู้ชีวิตเยอะขึ้น เรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณด้วยค่ะมันเลยทำให้รู้ว่าใช่จริงๆมันคือผลของการกระทำวันนี้ในสิ่งที่เราเจอมันอาจจะไม่ตรงใจ แต่เราทำได้นะตอนนี้คือยอมรับไปต่อยอมรับแล้วไปต่อแล้วเราก็สร้างปัจจุบันของเราให้ดียิ่งขึ้นไป วันนี้ที่เราเป็นมันเกิดจากอดีตที่เราทำแต่ถ้าในอนาคตที่เราอยากจะเจอสิ่งดีๆเราก็ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะคะเคล็ดลับนี้เป็นเคล็ดลับที่2ของการถ้ารู้สึกว่าชีวิตติดขัด ก็ให้ลองสวดพระคาถานี้เพิ่มดูเนาะลองสวดมนต์ทุกวันดูค่ะสิ่งที่ได้มากมากของการสวดมนต์ไม่ใช่มั่งคั่งหรือร่ำรวยขึ้นสิ่งที่ได้มากขึ้นคือสติและสมาธิแค่คุณมีสองสิ่งนี้มันก็ทำให้คุณจะคิดจะพูดจะทำอะไรมันก็สำเร็จไปมากกว่าคนอื่นลองดูก็ได้ค่ะคนที่มีสติหรือสมาธิมากกว่าเขาจะสามารถจัดการทุกปัญหาและอุปสรรคได้มากกว่าคนที่ไม่มีสติ มากกว่าคนที่ร้อนมากกว่าคนที่วิ่งตามอารมณ์อันนี้คือหนึ่งสิ่งที่มิฟได้เรียนรู้จากการที่มาสวดมนต์ ทุกวัน แล้วรู้สึกดีด้วย และแล้วสวดมนต์แล้วยังไงต่อคะก็จะมาพูดในเรื่องนี้ต่อเลยว่าทำไมเราต้องสวดมนต์และทำไมมิฟถึงย้ำตลอดเลยว่าชีวิตคน สร้างได้ความโชคดีเราสร้างได้แต่มันอยู่ในรูปแบบของชะตาฟ้าชะตาดินและชะตาคนสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยคือชะตาฟ้าชะตาดินอยู่ในรูปแบบของฮวงจุ้ยการเสริมดวงต่างๆทุกอย่างนะคะคือในเรื่องของการเสริมดวง ฮวงจุ้ยเอ่ยสีกระเป๋าเอ่ยหรือ อะไรที่มันคือแบบเป็นการเสริมอะค่ะเสริมมงคลให้ชีวิตมูเตลูอะไรต่างๆนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าชะตาดิน แต่มันเป็นตัวช่วยเพียงแค่ 33% ค่ะมิจะบอกกับลูกค้าเสมอนะในชะตาดินจะมีอะไรบ้างอะจะมีฮวงจุ้ยเบอร์โทรตัวเลขหรือการเสริมดวงทุกชนิดนะคะมันเป็นแค่ตัวช่วยและอีกหนึ่งสิ่งก็คือชะตาคนก็คือตัวเรานี่แหละคือจะต้องพัฒนา ในการสวดมนต์ก็คือหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาจิตใจและชีวิตนะคะเลยอยากจะ แนะนำลูกค้าดีกว่าถ้าในรู้สึกว่าช่วงนี้มันไม่โอเคมันไม่ดีทำแบบนั้นก็แล้วปล่อยปลาก็แล้ว จุดธูปก็แล้วยังไม่ดีเลย ถวายข้าวสารก็ยังไม่ดี ลองดูค่ะลองมาสวดมนต์ทุกวันดูแล้วก็ลองเพิ่มบทนี้เข้าไป นี่แหละค่ะมันจะเป็นตัวช่วยเราสิ่งที่ทุกคนได้แน่ๆสมาธิและสติแค่มีสองสิ่งนี้กินขาดทุกอย่างละ คุณลองแก้ปัญหาคุณลองดูก็ได้ค่ะว่าถ้าคุณเจอปัญหาแล้วถ้าคุณดึงสติกลับมาได้ กับคนที่วิ่งไปกับปัญหา ร้อนไปกับปัญหาใครจะแก้ปัญหาได้ดีกว่ากัน อันนี้ลองดูนะคะแล้วบทนี้บอกได้เลยว่า90วันสำหรับที่สวดทุกวันคือดีมาก ดีมากค่ะดีมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ มันโล่งขึ้นใจเราโล่งขึ้นแล้วก็มีคนเมตตาอุปถัมภ์เราเยอะขึ้นแล้วก็หลายๆอย่างมันพูดไม่ได้มันต้องเรียนรู้จากประสบการณ์เอง แต่วันนี้ไม่มีเพียงแค่หน้าที่มาแบ่งปันบอกต่อส่งต่อให้กับลูกค้ามาอีกเนาะนะคะเดี๋ยวลองไปสวดกันดูเนาะเพิ่มลงไปในทุกๆวันคือพระคาถาล้างกรรมนะคะ ช่วยให้ทุกอย่างมันจะเบาบางลงได้ คนเราจะแตกต่างกันคือในเรื่องของคำว่าวินัย ถ้าอยากได้ต้องทำมันทุกๆวันค่ะ อย่าเข้าหา หรือมองหาในวันที่เป็นทุกข์ แต่อยากให้ทำทั้งๆที่มันยังไม่ได้ทุกข์อะค่ะ นึกออกไหมคะเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และถือว่าเป็นข้อคิดในการช่วยกันเตือนสติ ให้ลูกค้ามาอีกได้ปังๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะแล้วก็วันนี้วันที่30มีนาดาวราหูย้าย ย้ายเข้าราศีดวงเมืองคือราศีเมษถ้าใครจะไหว้พระราหูไหว้ได้นะคะ ไหว้ได้นะคะ แล้วก็หนึ่งสิ่งพระราหูอยู่ ชีวิตอาจจะแบบ ลุ่มหลงมัวเมานิดนึงนะขอให้มีสติในการใช้ชีวิตนะคะนับจาก1ปี8เดือนนี้ไปเนาะแต่ทุกๆการเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตคนเรามีดีขึ้น เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในทุกๆคนนะคะและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะเดี๋ยวต่อกันที่คลิปหน้า EP หน้านะคะติดตามมาได้ที่ YouTube เนาะ YouTube If Inspire of Luck ค่ะถ้าจะดูคลิปแนะนำให้ไปดูใน YouTube ส่วนเพจเนี่ยอาจจะ สร้างขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าคือ Facebook ปิดกั้นบ่อยมากเนาะแต่ไม่ต้องไปยึดติดค่ะก็ถือว่าเป็นลูกค้าซึ่งกันและกันเนาะปีนี้ก็จะมีเคล็ดลับอย่างเงี้ยออกมาให้อีกเรื่อยๆนะคะและหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะเป็นสะพานบุญซึ่งกันและกันอันไหนดีก็เอามาแนะนำบอกต่อแล้วกันนะคะค่ะไปก่อนค่ะ